ผมไงโกเว่นไงแน่ อ้าวเหรอ เข้าเวรกี่คนวันนี้
เนี่ยสามสี่
อ๋อ
เก้าอี้
สี่ใบเฮ้ย
จ้าซี่มันมีโมนะหรอ
อ๋อเหรอ
มีเก้าอี้กุ้ย
มีอาหารเสริมกินด้วยเนี่ยพุทราซื้อมาจากที่ไหน
ซื้อมาจากร้านเจอยากมา
อ๋อเหรอ
มาตั้งแต่ก่อนเขาพี่
แม่
ไม่มีใครมาบอกว่าไปจองแปดโมงกว่าแล้ว
อืม อ๋อ
จักรยาน
สามหกจุดสี่ สามหกจุดสี่ครับ มาวัดมา
เบื่อโมแต่เศษออยพองเขียนให้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวนะเกิดมาวัดก่อนที่เท่าไหร่
ลงรายชื่อ
สามหกเท่าไหร่ลงชื่อก่อนแล้วครับ ลงชื่อแป๊บหนึ่งมาตรงนี้มาเขียนชื่อแป๊บหนึ่ง
ชื่อด้วยค่ะ
เดี๋ยว
พี่อย่าเดินหนีสิคะ จะตีใจเลย
ข้างบนเลยบรรทัดคนแรกอ่ะ
หนึ่ง คนแรก
เดิมโทรด้วย
อยากรู้เบอร์โทรค่ะ
อืม
ไม่ให้หรอก
ได้โทรไป
พี่ไม่ให้ขอให้เขียน
ไม่โทรไปหรอกเดี๋ยวจะเอาเบอร์
โมโมตุ
วันนี้คน
ไม่ใช่ไง
ยังไม่มา
ล้างเครื่องด้วย
ถ่ายรูปต้อง
ดีจะมาพลัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลัดไปน้องโม
จิ๊บ
ปลัดมอ
ไอ้ซองนี่ก็บ่ายโมงจะมึงเนี่ย
ร้อยสี่สิบเนาะ
เออรู้ไหมเน็ตเนี่ย
กินขนมจีนค่ะ
อร่อยเนาะสีสัน
ของแออุ้ยขาไก่บักย้ายเติบ
ใหญ่
ไก่ใหญ่
เลยเนาะ
อุสบะ พิเศษ
เติมอีก
ใช่แบ่งกิน
รมันล้น
บางกูคลองดำหมดอะ ถ้ามันมุ้ยนะ
ทุ่งดำบอก
อืมปกติมันมีอยู่ประจ
เอออยู่ทาง
ำพักกินข้าว
จ้าแต่ยุ่มตะโยตะบาน ให้น้องไก่นะคะ
ตีนไก่
แต่น่ากินมาก
อร่อยเอามาแล้วกินเหมือนนี่อยู่นี่ตีตัวลง
ชุดหนึ่งสามห้าบาทเลย
จ้า
ถูกเลยแหละ
นี่คุ้ม
อยู่ตอน ลงไหมจะรู้
เราที่วัดตังหวยเรียกตัวตังลง
เนาะไปเลย
โทรวัดเลยค่ะ วัดเฮ้ย
วัดแต่คนเดียวคนนั้นไม่ได้วัด เอ้า
แรงน้ำแรง
ไปไหนมา เหรอเอ้าไปได้นี่ เหรอ แม่น อ๋อเห็นไหม เก่งเนาะทำนี่อะไรต่อไปเด้อ ไปตรงนู้น อ๋อ ได้ อืม สี่ใบนอท่ะ อ๋อกินก๋วยเตี๋ยว
น้อยจะเต้า น้อยมรุมเนี่ย
นู่นแล้วนู่นแล้วอืม
มอไซค์ไปยาก
มอไซค์ดูจะไปยาก
เนาะ ลงนี่
เออสวยงามมาก นี่เจ้าของเจ้าของอยู่เนี่ย
ท่วมนิดเดียวบ่
โอ้ท่วมเลย
ท่วม
หัวเย็นมือเลยบ่ เออจะบ่เย็นมือ
มันมีส่วนที่ทำให้ถนนอ่ะ ขาดได้เลย
น้ำยังไหลอยู่ใช่ไหม
ไหลครับไหลครับ แต่แต่แต่สามารถเข้าไปได้เหมือนกัน
โอ้รถเข้าไปได้
ได้ครับผม ลองลองไป
ที่หลอกตำรวจไปแล้ว
ที่พวกโอ้ยนะ
ครับ
เนาะ
อืม เออที่ทะเลสาบนะครับผม ทะลุถึงกันหมดเลย บ้านพลม่วง
อ๋อเอากระสอบมากั้นกันน้ำมันเซาะถนน
ครับ ใช่ใช่ครับผม
อย่างนั้นน่ะมันถ้ามันไหลประจำมันก็ค่อยๆพังเลยนะ
จ้ะ ใช่ ใช่ใช่ครับ
ตอนนั้นนาใครโอ้ยกระท่อมใคร
ของคุณสมัยมั้ง อืม
มันหลายหลายวันต้นแรกทำใจไม่ได้เหมือนกัน
โชคดีนะครับเด้อเดี๋ยวเจอกันช่วงงานมีกิจโอเค เออครับผม
นักเรียน
จ้า
อืม
ค่ะ
จ้า เออวัดลูกวัดลูกไข่เออจ้า สามหกจุดสามจุดศูนย์
อุณหภูมิด้วยจ้ะ
เฮ้ย
อืม
อยู่บ้านไหน
มาผม
ช่วงบ่ายคนจะมาเยอะ
ตอนนี้มีไหม
ตอนนี้คน
ไปพรุ่งนี้ค่ะวันนี้ไปจัดโต๊ะค่ะ
บ้านปรีวันนี้ไป
ใช่
ตรงนี้คนยังไม่มา
อันนี้สามหกจุดศูนย์ จุดชื่อด้วยลูกอืม
แม่ น้ำไปนู่นกัน
Température normale.
กัน
จะรูดอ้อยไตดม
ยุคโจรโอ้ยตอนเตะ วิธีจุดนี้เลย
นะขึ้นเนาะ
สั่น
อืม
เนาะมันขี้ตราลองปลิกบัดเตร
โอยโยมดะสเรคุณเองนี่เหรอเดิมสเรยมไปกดกลุไม่นะ
อืม
ขโมยยายมาคิดเครื่องนึงเอาโอ้ยค่ะ มองบน
เป๊ะเป๊ะเลยเนาะ
แกมือหนักไปแล้ว
เนี่ย
ก็ไปกัน
วันนี้ยายเด็กหนู
เรื่องใหญ่กี่เนี่ย
พูดอะไร
เป๊ะเลย
เป๊ะเพื่อน
โอเค
เขียนว่าตู้เขียนว่า
เขียนยังเขียนมาเลย
เขียนว่า
เขียนว่าลูกเขียน
วัดไข่ว่ะ
เขียนชื่อหมู่บ้านให้ก็ได้บ้านบอน
อืมใช่ใช่ อ๋อ
เรื่องยายนู่นนะบองปวดตะลึงนะนั่นแหละ
ลงไปลงไปลูกลงไปเถอะ
ไงบ้านจะมีโอ้ย
ไปแล้ว โอ้อุ่นใจอยากไกล
ลองกินเนื้อโมยุ่งก็มาตุเคยดันลง มาเฮียบเต้า
เออ
โอ้มาเฮียบเต้าลายโคตรลังเรา
ตาย